วันนี้ผมจะสอนโหลดโปรแกรมโปรเกมนะครับ เป็นรูปยิ้มที่ผมใช้โปรเกมปลาฉลามนะครับ แล้วก็เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษว่า L L แล้วก็ U โอ้นี่ไงครับ อันแรกเลยครับ หน้าแรกเลยครับ แล้วก็เข้าไปใน อันแรก นี่ไงครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดครับ กดไปว่า กดไปดาวน์โหลดครับ แล้วของผมก็มันอ้าว แล้วก็ตกลงตรง นี่ไงครับ ก็เริ่มต้นการดาวน์โหลดแล้วครับ อุ้ยเฮ้ยใครเนี่ย เปิดไลน์ใครเนี่ยนะครับของผมกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ รูปยิ้มครับ โหลดเสร็จแล้วครับ ก็เข้าไปครับ แล้วกดเข้าไปในพื้นที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ ติดถัดไปครับ ไอ้นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ นี่ไงครับ กดติดตั้งนะครับ
ถ้ามันดับมันสิกดใส่
กดติดตั้งไปนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครับ ไปหาเกมที่จะโปรก่อนนะครับ กดออกครับ แล้ว เดี๋ยวครับ เอาตัวกันเราออก แล้วก็เข้าไปใน Play Store ผมจะโปรเกมรถเหมือนเดิมนะครับ หรือโปรเกมนี้ดีกว่าครับ นะครับเกมบอลครับ เกมบอลนะครับ นี่ไงครับเกมนี้ครับที่ผมจะโปรครับ เดี๋ยวขอติดตั้งก่อนนะครับ ติดตั้งครับ กำลังโหลดครับ รอนะครับ มันจะมีตัวใหญ่ครับ มันจะมีตัวใหม่เข้ามาหรือยังครับ ยังเป็นตัว Angry Bird อยู่นะครับ เดี๋ยวครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้เปิดครับ เปิดเข้าไปครับ
แล้วก็
เดี๋ยวครับ รอแป๊บนึงนะครับ โดนจังเลยวะ อ้าวอย่าบอกนะครับค้างเหรออ้าวเฮียค้าง ที่มันค้างครับ เดี๋ยวครับ กดออกก็ไม่ได้เลยครับ ไม่ตอบสนองก็ตกลงเลยครับ เดี๋ยวครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปหาโปรแกรมยิ้มโปรแกรมยิ้มอยู่ไหน โปรแกรมยิ้มโอ้นี่ไงครับรูปยิ้ม ยกเลิกครับเดี๋ยวครับรอมันโหลดก่อนครับ อิจัมบึดอิจัมบึด เสร็จแล้วครับ นี่ครับเกมที่จะโปรขึ้นมาผมจะโปรเกมนี้ครับกดเข้าไปในรูปเกมแล้วกดอัน เปิด แล้วกดเปิดมูลของแพท แล้วก็กดตรงนี้ครับไอ้รูปวนๆแล้วกดอันที่3แล้วกด ตัว R E B อะไรก็ไม่รู้ครับแล้วรอก่อนครับมันรอนานอยู่ครับผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ นี่ครับมันโหลดเสร็จแล้วมันหมุนเสร็จแล้วนะครับแล้วให้เรากดเข้าไปตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้กดเข้าไปครับแล้วกด อันที่สองครับ อันที่สองครับ อันที่สองครับกดเข้าไปครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ของผมลบออกแล้วครับภาคเมื่อกี้แล้วก็กดถัดไปครับติดตั้งใหม่ครับ รอมันครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแล้วเราให้เรากดเปิดไปเลยนะครับกดเปิดครับ แล้วก็รอมานะครับ มาแล้วครับ นะครับ กดแตะที่หน้าจอ แล้วดูครับ กดแล้วครับ ดูครับ อ้าว อ้าว มันเป็นอย่างนี้ครับ ฮะ แมน อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อ้าว เดี๋ยวครับ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวครับ มาครับ มาต่อกันดีครับ มันจะเล่นได้ไหมครับ
ยังได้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 
โอ้ ทำไม่ได้ครับ ผมก็ทำมันไม่รู้มาครับ แต่ว่ามันมีวิธีให้ทำได้อยู่ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผมก็สอนโหลดโปรแกรมเฉยๆครับ แค่นี้ครับ